อ๋อคิวบาจบไปแล้ว มันไม่มีรุ่นต่อรุ่นเพราะว่าไอ้เจ้ารุ่นนั้นก็เสือก ลี้ภัยต่างประเทศมันก็เลยทำให้ รัฐบาลไม่อยากส่งเสริม พอเดี๋ยวเก่งปุ๊บก็จะเป็นเหมือนเดิมอีกลี้ภัยกันอีก
อืม
น่าจะเป็นทฤษฎีที่เอก ใช่ใช่แล้วรอยต่อจากคนเก่งกับคนไม่เก่งเนี่ย มันสูงมากไง
อืม
เพราะว่า พอไอ้พวกนั้นมันฝึกในประเทศมันเก่งร่างกายรูปทรงอะไรได้แต่มันไม่มีประสบการณ์ และแรงกดดันทางจิตใจเวลาเจออัดหนักๆมันก็สู้ไม่ได้
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวรัฐบาลเขาก็คงไม่กล้าให้ออกมาเล่นอาชีพข้างนอกเดี๋ยวพอถึงเวลาอีพวกนี้ก็ไม่กลับประเทศ มันก็กลายเป็นว่ามัน เลยไม่มีต่อยอดกันนะ เรื่อง
เกาเกาหลีเหมือนกันสองแฝดนั่นก็โดนแบนนะ
ใช่มันเป็นเรื่องเก่าสมัยที่มันก่อกรรมเอาไว้ตอนเด็กอะมันเป็นมาเฟียมันเป็นมาเฟีย
อืม คิมก็แก่แล้วเนาะคิมเล่นอยู่แล้ว
มันเล่นได้แต่มันไม่เล่น มันก็เล่นได้นะ คิมนี่มันแค่สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เล่นได้ให้มันยืนระยะแล้วก็มาตบสักลูกที่ยี่สิบก็พอมั้ง ทีมอื่นเขายังมีรุ่นพี่ยืนประคองเลยของเราไม่มีรุ่นพี่ยืนประคองสักคนอะ
อืม
ว่าไปว่ามามันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดใครดูดีๆก็จะเห็นว่าไอ้พวกเนี้ย มันเล่นกับรุ่นพี่อย่างน้อยมาก็ ห้าปีขึ้นน่ะ เพราะว่าชัชชุออนเนี่ย
อืมใช่
เข้ามาอยู่ในกลุ่มตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วตอนนี้ชัชชุออนเพิ่งยี่สิบสองก็เข้ามาเจ็ดปีแล้ว เพียวนี่เข้ามาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดตอนนี้เพียวเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดใช่ไหม
อืม
นั้นเพียวก็จะติดสอยห้อยตามเป็นเด็กส่งน้องส่งน้ำแล้วมันก็แบบ พอมาถึงวันนี้ตัวเองมาเป็นรุ่นใหญ่อะมันก็เท่เนาะ โอ้ย อ๋อตรงนี้มีขี้หูนิดนึงอะหมอ
อืม
อืม เขี่ยเบาๆ โอ้โห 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 ได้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 เดี๋ยวก่อนนะ แสงแสง โอเค อืม แม่ เออ แปลกดีอ่ะเดี๋ยวหมอต้องแปลกใจมากเลยอ่ะ
อืม
ดูดิ
เออโอ้โหเออทำไมข้างนี้มา
นานๆมาทีมั่ง
อืม
อยู่ๆก็ก่อร่างสร้างตัวได้ อ่า มีอีกนิดเดียวอย่างเงี้ยปลายนิดเดียว
อืม
ไม่มีไม่มีชิ้นใหญ่แล้วเหลือแต่แค่สะเก็ดน้อยๆไป อ๋อ อืม อ๋อน่ะนิดเดียว จบ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่มีไม่มีละ จริงๆหมอก็ไม่ได้เอื้อข้างนี้น่าจะเป็นข้างนู้นมากกว่า แต่บางทีว่างก็ไม่มีอะไรทำกันแค่เล่น เราจะค่อยๆทำกันนะครับ เราไม่รีบ ถ้ารีบเราต้องมาตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วครับ อ๋อ โอ้โห เออหมอเคยได้ยินไหมเรื่องคนที่เขาจะเปลี่ยนชื่อ บางคนก็ว่าหมอดูทักพระทักคนนู้นทักคนนี้ทัก หลังๆมานี่ไอ้คนที่จะเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าเจอพวก เด็กๆด่ากันก็เลยอยากเปลี่ยนชื่อกันว่ะ หมอรู้ไหมชื่ออะไรที่จะเปลี่ยนกันเยอะที่สุด
อืม
ไอ้ตู่
อืม
ผมฟังแล้วอึ้งเลยแบบ
เนาะ
กว่าจะแบบเข้าใจมันได้แล้วแบบโหมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากอะ แล้วพอนึกถึงหน้าเขาแล้วก็นึกถึงคำด่าทั้งหมด เฮ้ยมันใช่เลยนะนึกออกไหม คืออะไรอะไรไม่ดีนี่กลายเป็นไอ้ตัวนี้ไปได้หมดเลยแบบโอ้โหแบบ
อืม
<laughs> ไอ้คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นี่ซวยไปด้วยเลยนะ
อ่า
คงไม่มีใครกล้าตั้งชื่อลูกตอนนี้นะ
เออ มีตู่นันทิดากันอะตู่ภพธรกันนั่นแหละสองอันนี้
อืม
ไอ้โน้ตอุดมก็ยังแซวเลยไอ้ไอ้เดี่ยวสิบสาม
อืม อืม
ว่าทุกคนถนัดไม่เหมือนกันบางคนเป็น อ่าเป็นครูเป็น วิศวกรเป็นคนขับเครื่องบิน
อืม
บางคนก็เป็น security นะไม่พูดทหารนะ
อืม
แต่เราชอบ เอา แต่เอา security ไปขับเครื่องบิน ทำผิดหน้าที่อะไรเงี้ย แถมผู้ช่วยนักบินก็นั่งหลับอีก
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เออเดี่ยวเออ ก็ไม่ได้บอกว่า security ไงมันไม่ได้บอกว่า
ใช่ใช่ security ถูกต้องแล้ว พวกดูแลความปลอดภัย
คือคนดีกับคนเก่งเนี่ยมันมันไม่ใช่อันเดียวกันไงคือเขาอาจจะเป็นคนดีแต่เขาไม่ใช่คนขับเครื่องบินอะไรเงี้ย
อืม ใช่ไหม
ถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ก็ก็เป็นการแสดงอะไรเงี้ย
อ่า
เออเหมือนกับแกล้งขับเครื่องบินได้หรือว่าไปไถไถไปอะไรเงี้ย
อืม เรื่องมันลำบาก นี่เราต้องปรับตัวใช่ไหม
อืม เหมือนหมอทวีสินนะพอได้โควิดไปเป็นบอร์ดออมสินเลยอะนะ
โอ้ไม่อยากพูดถึงเขาเลยเขาเป็นคนที่ใจร้ายคนหนึ่งเลยนะน่ะ
เออ ภาพลักษณ์ดูดีแล้วล่ะไม่ใช่เลยอะเออ
เขา แต่เขาไม่ได้คำนึงใช่ไหมว่าครอบครัวจะอยู่ไงหรือว่าเขาอยู่ในสังคมที่ไม่จำเป็นต้องพบปะคนอื่นที่จะต้องมาด่า
เออ ใช่ใช่
ไปฝั่งนู้นกันครับ โย่ ตอนนี้เราก็จะมาลุยแคะเลยนะครับ เพราะว่า แคะนานไม่ใช่ได้เอ้า มีปัญหาเล็กน้อยผมเปิดหน้างานไม่ได้ เอ้าทำไมเปิดไม่ได้เนี่ย อ่าได้ละ เปิดได้ก็จะได้หมุนทีเดียวแล้วออกทีเดียวนะครับ แซะแล้วก็งัดเอ้า ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอีก แซะแล้วก็งัด แซะไปงัด แซะแล้วก็งัดช้าๆครับ ไม่รีบ โอ้ข้างนี้เหนียวดีอ่ะ หนากว่าข้างโน้นด้วย โอเค โอเค ถึงขอบแก้วหูแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ จะขอเล็งก่อนนะว่าจะใช้ วิธีอะไรดี จะคีบแล้วโยกออกมาเลยหรือว่าจะเอาส้อมไปหมุนดี เดี๋ยวผมจะเสี่ยงคีบนะครับ ก็ตอนนี้กำลังมั่นใจใน ตัวคีบที่ซื้อมาใหม่ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวคีบเนี่ยชอบบังมุมกล้องมาก โยกโยกโยก เอ้าไม่ได้เว้ย คือมันจะขาดตอนนะครับก็เลยต้องปล่อย เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง โอเคโอเค อืม หรือว่าจะใช้ส้อมดีอีกอีตรงที่มันจะขาดตอนนี้แหละครับที่เป็นกังวล ตรงอื่นมันไม่เท่าไหร่อ้าเจอละ ขออีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะคีบแล้วก็ โยกให้เขาออกมาให้ได้เลย โอเคจับโยกออกมาแล้วครับ โอเคโอเค เอขาดตอนเบื่อมาก แทนที่จะเป็นชิ้นเดียวไม่เป็นชิ้นเดียวแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนเอียงมานิดอ่ามุมได้แล้ว อืมมุมกล้องก็ไม่เป็นไรบังนิดนึง จับโยกออกมานะครับจับโยกมา โอเคโอเค จับโยกออกมาโยกออกมาโอเค ก็ไอที่ขาดตอนเมื่อกี้ออกมาแล้วครับ ก็จะดูว่ายังเหลืออีกไหม ยังเหลืออีกนิดหนึ่ง ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
อืม
โอ้โทษครับหมอ
โอเค
อืมเนี่ยครับ ชิ้นก็ใหญ่ๆดี อ๋อโอ้ลืมให้หมอดูสามชิ้นนี้ ใหญ่โตโมโหลานดี ก็ใหญ่กว่าข้างนู้นนะครับแล้วก็ แหมมันน่าจะเมื่อกี้น่าตัดสินใจผิดเนี่ย น่าจะใช้วิธีเอ่อ ซ่อมหมุนมากกว่า น่าจะใช้วิธีซ่อมหมุน ครั้งแรกนึกว่ามันไม่มีมันมีไงแล้วมันก็ดึงออกมายุ่งยาก ก็ไม่คิดว่าจะมีมุมข้างบนก็ดันมีมุมข้างบน ตอนนี้ผมจะใช้ซ่อมดีกว่าแล้วนะครับ ถึงมันจะเหลือน้อยแล้วก็ไม่เป็นไร
เอ๊ะ อ๋อ แม่ติดแก้วหูป่ะ
มันแน่นครับ
อืม
<laughs> มันยังไม่ถึง
นั่นเหรอ
อืม เดี๋ยวผมเปลี่ยนวิธีครับผมเริ่มต้นแซะใหม่ดีกว่า ค่อยๆแซะมันไป อ่า แซะแล้วก็ หามุมที่จะคีบเขาก็พอ โอเค ได้มุมแล้ว อ่าขยับขยับขยับ โอ้โหมันทำไม อืมบ้าบอมาก มันยังไม่หมดนะครับมันขาดตอนไปสองช่วงแล้ว มันเหนียวแน่นดีจริงๆ จบอืม ไหนดูสิ ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ ไอ้ตัวที่ลำบากก็ออกมาแล้วข้างบน ตัวที่จะลำบากต่อไปมีไหม ไม่น่ามีแล้วครับ อ้าวเจอโซนหนึ่งแล้วครับ ชุดนี้น่าจะจบแล้วครับ ดึงมาได้ก็จบแล้วครับ อืมดันเป็น เดี๋ยวนะมุมกล้องก็บังนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเอาขี้หูออกก่อนเรื่องอื่นไม่สนใจละ ขยับปล่อย อ่า แค่ขอมุมคีบได้ก็จบแล้ว เขาขวางรูหูอยู่นะครับ ก็ขวางกันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับขี้หู โอ้โห เป็นห้าชิ้นติดต่อกันแล้วนะครับ นี่มัน เป็นเรื่องที่เราวางแผน พลาดกันนะครับ พอพลาดก็ต้องอย่างเงี้ยมานั่งดึงทีละเย็บยิบย่อยๆ โอเค ก็ออกมาเรื่อยๆครับ มีปัญหาไหม ไม่น่ามีแล้วนะครับ เพราะว่าตรงโซนใกล้แก้วหูก็ออกมาหมดแล้ว โอเค ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะทำการล้างแล้วหูหายอื้อแล้ว ถ้าเมื่อกี้นะหมอถ้าเราหมุนนะเราอาจจะเจ็บเยอะกว่านี้ก็ได้ เพราะมันแน่นดีจังเลย แต่ว่ามันตอนมันโยกมันก็ไม่ออกมาเป็นแผ่นเดียวอ่ะ <laughs> ก็ ตัวครีมคีบใหม่นี่ก็ใช้ดีนะครับเพียงแต่ว่า มันแค่ชอบบังมุมกล้องเฉยๆเพราะว่าจะหายาวกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วจะเอาของเก่าไปทำก็ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ช่างคนที่ตำตอนนี้ มันเป็นแบบเออเหลอไปแล้วอ่ะ แล้วพอจะไปจ้างไอ้พวกที่เขาเชื่อมหรือว่าเขาตะไบเหล็กเนี่ย เขาก็ดูเป็นเหมือนกับแบบให้เราให้เขาไปเจียนิดนึงนะเขาก็คิดราคาไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นึกออกไหมแล้วมันเหมือนดูถูกฝีมือเขาอะซึ่งจริงๆเราบอกว่าเราไม่ได้ดูถูกเลยเรื่องจริงๆเขาเนี่ยนะ ถ้ามันเจียตัวนี้ได้เนี่ยมันโคตรเก่งเลยนะ เออใช่ ถ้าไปจ้างพวกช่างเทคนิคที่มันชอบฝนทางเป็นเข็มกัน <laughs> ตอนที่ทำงานส่งครัวนะฝนเหล็กตะไบเหล็กฮะมันจะยอมทำกันไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วมันมันคนละ work งานมันเป็นกับคอมแล้วมันไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่งานฝีมือแล้วใช่ไหม
อืม ถ้ามีก็มีประเภทแบบ graphic design อะไรงั้นไปไปทางนั้นอะ
อืม
เดี๋ยวประเภทแบบปูนปั้นอะไรแบบวิจิตรศิลป์นี่คงยาก
น่าเสียดายนะ
นะ
ความชำนาญมันจะขาดหายไปนะหมอ อ่านี่ไงนี่ไง เดี๋ยวก่อน ช่วงนี้ต้องขอโทษด้วยมุมกล้องนี้มั่วไปหมดเลยนะลืมดูลืมดูขอโทษขอโทษ เพราะว่ามัวแต่เอาสมาธิไปอยู่กับขี้หู พอหันกลับมาดูอีกที มุมกล้องไม่ได้สักมุม แล้วก็บังด้วย โอเค แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าก็แล้วกันจะวางมุมกล้องใหม่ เพราะว่าเที่ยวนี้ต้องเอาขี้หูของหมอออกก่อนคือจริงๆต้องเอาลูกค้าสำคัญก่อนไม่ให้เจ็บครับ
อืม
<laughs> เรื่องอื่นว่าทีหลัง มุมกล้องไม่สวยไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นมันไม่ได้คิดแล้วไงตอนนั้น สมาธิไปอยู่ที่ ปลายที่คีบละ อ่า ตอนนี้สำลีโดนขอบแก้วหูแล้วก็แก้วหูแบบเบาๆนะครับ โอเค อ่ายังมีน้ำยาอยู่นะครับน้ำยาด้านในยังมีอยู่ ตอนนี้เราก็จะดูดซับออกมาอ่า ข้างในไม่มีขี้หูแล้วนะครับ โล่งสบายแล้วครับเดี๋ยวทำอีกสักสองเที่ยวจะจะใช้ปลายสำลีไปดูด ซับน้ำยาที่อยู่ตรงขอบแก้วหูของหมอนะครับแป๊บหนึ่ง เราจะปั่นสำลียาวๆแล้วก็ค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับ อ่าเป็นมุมอย่างนี้แหละครับ ปลายเขาจะนุ่มๆแต่มันก็ยังเสียวอยู่นะครับ โอเค เออก่อนหน้าหมอมามีเด็กคนหนึ่งไม่เคยแคะหูเลยยี่สิบแปดปีอะ
อืม
และขี้หูมันเป็นเหมือนฟอสซิลอะ
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้น้ำยาละลายมันเพราะถ้าใช้น้ำยาละลายมันหยอดเป็นสองอาทิตย์อะ ผมก็มองมองคือผมมองไม่เห็นหูมันเลยว่าหูมันเป็นอะไร แต่พอแคะไปสักพักหนึ่ง มันก็ว่ามันเจ็บ
อืม
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านั้นเอาอะไรไปปั่นเล่นเหรอมันก็บอกมันเอามือแคะเอาเครื่องอะไรไม่รู้แคะ อ๋อพอเจ็บก็หยุดแคะใช่ไหมมันบอกใช่ ผมก็เลยบอกมันว่า ตอนนี้นะมันมีอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือหยุดแล้วไม่ต้องแคะต่อสองแคะต่อ แต่จะทนเจ็บได้ไหมแต่ถ้าถามผมว่าเอาออกได้ไหมผมบอกได้เลยว่าเอาออกได้ เพียงแต่ว่า ไอ้ขี้หูเนี่ยมันแข็งมากเป็นเหมือนฟอสซิลเลยแล้วมันเป็นเหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ย พอจะดึงออกมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าด้านในเนี่ยมันใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าแต่ที่แน่ๆก็คืออีตรงกลางหูเล็กกว่าอีตรงข้างในหู ก็ถามลูกค้าใช่ไหมว่าเอาไงเอาออกเลยก็ได้พี่อ่ะเอาออกก็ออก <laughs> มันก็ร้องโอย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  <laughs> พอดึงออกมา มันเห็นขี้หูมันเองมันก็ตกใจอะหมอโคตรผมก็ขำขำอะ เกิดมาผมก็เพิ่งเห็นขี้หูลักษณะเนี้ย ผมก็บอกมาว่าอันนี้โชคดีนะที่ว่าด้านในมันไม่ใหญ่ ถ้าด้านในมันใหญ่นะเราก็บอกมันว่าถ้ากลับกันเลยนะไอ้รูด้านเล็กอยู่ข้างนอกแล้วคีบข้างนอกแล้วดึงออกมาได้เนี่ยนะ ไอ้รูด้านในเนี่ยที่ใหญ่ๆนะมันจะบานปลายเนี่ยมันจะ คูดผนังหูออกมาแล้วเลือดเป็นซิบๆอ่ะ เราก็บอกมัน โหแล้วนี่ไม่เป็นเลือดเหรอใครว่าไม่เป็นเป็นสิแต่ว่ามันมีซิปเดียว <laughs> เราก็บอกมันไง คือมัน เท่าแบบขี้ตามดอ่ะนึกออกไหม เป็นเลือดแต่เราบอกว่าเลือดไหลข้างในแต่แห้งแล้วแล้วเราก็ใช้น้ำยงน้ำยาล้างอะไรไป แต่มันบอกโอ้มันน่ะโล่งกว่าเดิมมากเลยมันดีใจมากเออแต่หูมันเล็กแล้วก็เฉียงขึ้นอ่ะ มันเป็นหูด้านซ้ายนะแต่ด้านขวาหูมันกับใหญ่เหมือนคนปกติอ่ะ แต่ไม่รู้เป็นฟอสซิลได้ไงผมดูแล้วผมก็งง เอาละอ๋อเดี๋ยวผมจะให้ดูขี้หูโดยรวมนะครับลืมไปลืมไป ลืมเมาส์มอยซอยเก้าเลยโอ้ยตายละ ขี้หูก็กระเด็นมาอยู่ตรงนี้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะต้อมมารวมๆกันก่อน คุณหมอก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันเยอะขนาดไหน อ่าดูกันเลยครับเห็นไหมเห็นไหมเยอะมาก ใช่ใช่ไปละ